พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทจากพระวรสารตามคำเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับสานุศิษย์ว่าถ้าพี่น้องของท่านทำผิดจงไปตักเตือนเขาตามลำพัง ถ้าเขาเชื่อฟัง ท่านจะได้พี่น้องกลับคืนมา ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง จงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย คำพูดของพยานสองคนหรือสามคน จะได้จัดเรื่องราวให้เรียบร้อย ถ้าเขาไม่ยอมฟังพยาน จงแจ้งให้หมู่คณะทราบถ้าเขาไม่ยอมฟังหมู่คณะอีกจงปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นคนต่างศาสนาหรือคนเก็บภาษีเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าทุกสิ่งที่ท่านจะผูกในโลกจะผูกไว้ในสวรรค์และทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในโลกก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านอีกว่าถ้าท่านสองคนในโลกนี้พร้อมใจกัน วอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะประทานให้เพราะว่าที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นในหมู่พวกเขา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
วันนี้ ตั้งแต่พ่อ เดินทางออกจากสำนักสกลนคร ฝนตกตลอดพี่น้อง จนมาถึงอากาศอำนวย พ่อก็เป็นห่วงว่าวันนี้จะได้นั่งเกวียนหรือเปล่า นะ แต่พอมาถึงบ้านพวกเรา โอ้ พ่อยวงสต็อกแก ห้ามฝนไว้หมดแล้ว เพื่อเราจะได้แห่อย่างดี และพ่อก็รู้สึกว่าตั้งแต่พ่อนั่งเกวียนจากหลายวัดนะ หลายหมู่บ้าน ที่ประดับเกวียนให้พ่อขึ้นนั่ง พ่อว่าเกวียนบ้านดอนทอยนี่แหละสวยที่สุด นะปรบมือให้ตนเอง <laughs> เออ ฝนหยุดตกทำให้เราแห่ได้ แล้วก็ฝนก็ตก ในเวลามิสาซึ่งไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา แล้วก็ก็มาหยุดเอาตอนอ่านพระวรสารตอนเทศน์ พี่น้องก็สามารถฟังได้อย่างสบาย เอาล่ะพี่น้อง บ้านดอนทอยเรานี่มีจุดเด่นที่น่าชม หลายอย่างนะ เรื่องความอุดมสมบูรณ์เราไม่ต้องพูดถึง อุดมสมบูรณ์ บ้านของเรานี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็ ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องดีมาก จำนวนคนเข้าวัดเยอะ จนพระสมณทูตหรือคุณพ่อชาญนี่รู้สึกประทับใจ รู้สึกทึ่งในใจว่าโอ้โห พี่น้อง มาวัดวันอาทิตย์มากขนาดนี้เหรอศรัทธา นะ นอกจากนั้น ลักษณะเด่นของเราอีกอันหนึ่งก็คือเรามีความรักต่อพ่อเจ้าวัด ตั้งแต่ อดีตเป็นต้นคุณพ่อยวงสต็อกแก พี่น้องจะไม่ลืมพ่อยวงสต็อกแก อะไรอะไรก็ นู่นแหละคิดถึงพ่อยวงนะ ขอมิซา ก็ต้องมีชื่อคุณพ่อยวงอยู่ในนั้น จนพระสมณทูตพ่อชาญนี่รู้สึกทึ่งในใจ ในโลกนี้มีกี่วัด ที่เขาคิดถึงพ่อเจ้าวัดเก่าๆหรือว่ามีความรักต่อพ่อเจ้าวัด ในอดีตที่ สร้างบ้านสร้างเมืองของเราขึ้นมาแล้วก็ปลูกฝังความเชื่อให้เรานะ นี่แหละคือความภาคภูมิใจของเราพี่น้อง วันนี้พระวรสาร พระเจ้าพูดอะไรกับพี่น้อง พระวรสาร บอกกับเราว่า เวลาที่ มีใคร ทำผิดทำสิ่งไม่ดี เราอย่าอยู่เฉยๆแต่ให้เรารู้จักบอกกันเตือนกัน แน่นอนในครอบครัวเราไม่ละเลยหน้าที่นี้ บอกกันเตือนกันในครอบครัว ภรรยาบอกเตือนสามีถ้ามีอะไรไม่ดีไม่งาม สามีก็บอกเตือนเหมือนกันพ่อแม่สอนลูก หรือแม้แต่ในชุมชนถ้ามีอะไรที่ผิดเพี้ยนไม่ดีไม่งาม หรืออะไรที่ ผิดศีลธรรม หรืออะไรที่ มันจะทำลายส่วนรวมหรือทำลายลูกหลานของเรา เราก็ต้องช่วยกันคิด เราจะไม่ปิดหูปิดตาแต่เราต้องบอกกันเตือนกัน เพราะฉะนั้น การบอกกันเตือนกันนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกว่าเรารักกัน เพราะฉะนั้นอย่าให้เรารักกันแค่คำพูดแค่ปาก แต่ให้เรารักกันด้วยกิจการ และการบอกกันเตือนกันนั้น ก็เป็นความหวังดี ถ้าพี่น้องเห็นคนหนึ่งกำลังเดินตกเหว เราจะอยู่เฉยๆไหม หรือว่าเห็นคนหนึ่ง เมาเหล้า ข้ามถนนเดี๋ยวรถจะชน เราก็ต้องเป็นห่วงเป็นใย นะ เพราะฉะนั้น นี่แหละคือความรักที่เรามีต่อกัน เราจะเห็นว่า สังคมของเราหมู่บ้านของเราจะเข้มแข็ง มีสันติและน่าอยู่ เมื่อคนในชุมชน รู้สึกรับผิดชอบด้วยกัน ไม่ใช่ว่า สังคมของเราชุมชนของเรากำลังแย่ ลูกหลานกำลัง หลงทาง หรือว่าชุมชนของเราเต็มไปด้วยยาเสพติด เสร็จแล้วพี่น้องก็หลับหูหลับตาไม่สนใจไม่ใช่ ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และก็พลมารีของเรา บี อี ซี ผู้นำ บี อี ซี ของเราทุกคน ต้องรู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนช่วยกัน นะดังนั้นพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าบอกชัดถ้าพี่น้องของท่านทำผิดจงไปตักเตือนเขา นะ บางครั้งเรา ตักเตือนส่วนตัวเพื่อนสนิทหรือบางทีอาศัยชุมชนอาศัยผู้นำนี่แหละคือความรักที่เป็นรูปธรรมที่เราสัมผัสได้ พระสันตะปาปาฟรังซิส เน้นนักเน้นหนาพี่น้องได้ยินบ่อยมากพระองค์เน้น ให้ฟังกันและกันฟัง ฟังด้วย ความรัก ฟังด้วยความเป็นพี่เป็นน้องและใจกว้าง ให้เราฟังกันและกัน อย่าเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลัก ฟังกันและกันแล้ว เราก็ พร้อมที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุด อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับส่วนรวมเราฟังกันและกัน นี่แหละคือการเริ่มต้น ของการที่เราแสดงความรักต่อกันในชุมชน และก็จะทำให้หมู่บ้านของเรานั้นเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ความรัก ความเป็นหนึ่งเดียว ความสมัครสมานสามัคคีกัน พระเยซูเจ้าพูดอีกในพระวรสารวันนี้ พระองค์บอกว่า ถ้าหากว่าที่ใด ที่รวมกัน ในนามของพระองค์ พระองค์จะอยู่ที่นั่น พี่น้อง เราอยู่รวมกัน ในนามของพระเยซูเจ้า ไม่เพียงแค่ในวัดในมิสซาวันอาทิตย์ หรือเวลาที่เราสวดสายประคำเดือนตุลาคมเท่านั้น แต่เรารวมกันในนามของพระเยซูเจ้า ก็คือ ในชุมชนของเราในคุ้มของเรารักกันและกัน ถ้าเรารักกันและกัน พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา ในครอบครัวพ่อแม่ลูกสามัคคีกัน รักกัน พระเยซูเจ้าก็อยู่ในครอบครัวเรา ในคุ้มของเราถ้าเรารักกันสามัคคีกัน พระเยซูเจ้าก็อยู่ในชุมชนของเรา เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้ คำพูดของพระเยซูเจ้าได้เป็นจริง ที่พระองค์บอกว่าถ้าที่ใดสองหรือสามคนขึ้นไป รวมกันในนามของพระองค์ พระองค์จะอยู่ที่นั่น วันนี้นักบุญเปาโลบทอ่านที่สอง นักบุญเปาโลพูดคำหนึ่งที่สะกิดใจ นักบุญเปาโลบอกว่าพี่น้อง อย่าเป็นหนี้ผู้ใด นอกจากเป็นหนี้ความรักซึ่งกันและกัน บางที เราได้ยินเขาเอาประโยคนี้ไปแต่งเพลงก็มีเนาะ เพลงสมัยก่อนนะนะ หากเป็นหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ นั่นเพลงเก่าๆนะ พี่น้องรู้จักใช่ไหม เออ เขาเอาคำพูดนักบุญเปาโลมาแต่งเป็นเพลง เราคริสตชน สิ่งที่ เราจะต้อง เจริญชีวิตก็คือรักพี่น้องรัก พระเยซูเจ้าบอกว่ารักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ เหมือนที่พี่น้องมาวัดวันนี้แหละ และในชีวิตจริงของเรา รักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง ความรักไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร ความรักไม่ทำร้ายใคร รักนักบุญออกุสตินบอกว่ารัก แล้วจะทำอะไรก็ทำ เพราะความรักไม่เป็นพิษต่อใคร และความรักไม่ทำลายใคร เพราะฉะนั้นพี่น้อง นักบุญเปาโลบอกเราว่า อย่าเป็นหนี้ใครนอกจากเป็นหนี้ความรัก คือให้เราเจริญชีวิตแห่งความรัก และเมื่อเรารักแล้ว เราก็ถือบทบัญญัติอย่างครบถ้วน นักบุญเปาโลบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ขอให้เรานำไปปฏิบัติ พ่อขอจบด้วยประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของพ่อนะ พ่อมาดอนทอย พ่อได้รับความรักจากพี่น้อง พี่น้องต้อนรับพ่อดีมาก อาหารการกินล้นโต๊ะ กินไม่หวาดไม่ไหว พอกลับบ้าน ท้ายรถพ่อก็ล้นจนไม่มีจะใส่ นะ พี่น้องเอาของให้เต็มรถ อันนี้คือความรัก เห็นไหม พ่อรู้สึกว่าพ่อเป็นหนี้ความรักพี่น้องนะ นอกจากนั้น เวลาที่พ่อไปโปรตุเกส มีวันหนึ่ง พ่อไปงานเยาวชนโลก พ่อปวดปัสสาวะมาก เมืองนอกหาที่ปัสสาวะยาก นะ พ่อก็เลยเดินเข้าไปในวัด แล้วเห็นคนหนึ่ง กำลังปิดวัดอยู่ พ่อก็เลยบอกว่า พ่อขอเข้าห้องน้ำหน่อย นะ นะ แล้วก็พ่อก็แนะนำตัวเองว่าพ่อเป็นใคร เขาก็เลยพาพ่อขึ้นไปใช้ห้องน้ำ พ่อแล้วคิดว่าใช้ห้องน้ำเสร็จ พ่อจะออกไปแล้วจะไปหาซื้ออะไรกิน พอดีมันเที่ยงพอดี นะ ต้องช่วยตัวเองนะไปที่นั่นนะ เสร็จแล้วพ่อเจ้าวัดเขารู้ว่า อ้าว มีพระสังฆราชจากเมืองไทยมา พ่อเจ้าวัดรีบออกมาต้อนรับเลย แล้วบอกว่าจะจะไปไหน พ่อเลยว่าพ่อจะไปหาซื้ออาหารกินข้างนอก พ่อเจ้าวัดบอกว่าไม่ต้องไป มากินข้าวกับเรา พ่อก็บอกว่าไม่เอาไม่เอา พ่อจะไปหาซื้อกินข้างนอก เขาก็บอกว่าเชิญเชิญมากินข้าวกับเรา พ่อก็เลย ตอบรับ ก็ไปกินข้าวกับพ่อเจ้าวัดสองสามคนกับพ่อผู้ช่วย เสร็จแล้วพ่อก็อิ่มแล้วพ่อก็กลับแล้วเนาะนะลากลับนะ พ่อเจ้าวัดพูดคำหนึ่งที่พ่อสะกิดใจมาก พ่อเจ้าวัดที่นั่นที่เมืองลิสบอน บอกว่าที่นี่คือบ้านของคุณพ่อนะ คุณพ่อมาได้ทุกเวลา ยินดีต้อนรับเสมอ โอ้ ฟังแล้วประทับใจมาก ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แค่ปวดปัสสาวะหาที่ปัสสาวะเท่านั้นแหละ แต่เขาบอกพ่อว่าที่นี่คือบ้านของคุณพ่อนะ ยินดีต้อนรับมาได้ทุกเวลา นี่แหละพี่น้องพ่อยังประทับใจ นักบุญเปาโลบอกอย่าเป็นหนี้ผู้ใดนอกจากเป็นหนี้ความรัก เมื่อเราเจริญชีวิตแห่งความรัก